พี่แบงค์อยากจะพูดถึงที่มาที่ไปของหนังเรื่องนี้หน่อย
ที่มาที่ไปคือ เริ่มต้นจากผม ชอบฟังเพลงลูกทุ่งมานานมากๆจนแบบมีความรู้สึกว่า สักวันหนึ่งต้องทำหนังเพลงเกี่ยวกับลูกทุ่งให้ได้ จริงๆแล้วต้นแบบที่เป็น master class เลยสำหรับหนังเพลงลูกทุ่งไทยคือมนต์รักลูกทุ่งนะฮะแล้วก็ ผมก็ศึกษาว่า สิ่งที่ทำให้มนต์รักลูกทุ่งประสบความสำเร็จนั้นมันประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วก็ มาถ้าเป็นปัจจุบันมันคงต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ผมก็เริ่มต้นด้วยการเลือกเพลงที่คิดว่าจะไปอยู่ในหนัง ซึ่งเป็นเพลงเก่าทั้งหมดเลยเก่าระดับคลาสสิกหมดเลยฮะเพลงใหม่ที่สุดในเรื่องนี้ก็คือเพลงเรารอเขาลืม นั่นคือใหม่ที่สุดแล้วแล้วก็การเล่าเรื่องตอนแรกก็คิดว่าจะพยายามเล่าให้ทั้งหมดร้อยเรียงเป็นเรื่องเดียวกันโดยผมตั้งใจจะใส่เพลงประมาณ ไม่ต่ำกว่า10เพลงอยู่ในหนังหนึ่งเรื่องแต่พอมองว่า เอา10เพลงนั้นมาร้อยเรียงเป็นเรื่องเดียวกันมันเป็นโจทย์ที่ยากมากยากเกินไปเพราะว่า ถ้าเป็นแบบนั้นมันอาจจะต้องทำให้ ลดเนื้อหาลดคุณค่าของบางเพลงไปเพื่อจะให้บางเพลงนั้นสมบูรณ์แบบ สุดท้ายผมก็ได้ค้นพบว่าการเล่าเรื่องแบบ เรื่องใครเรื่องมันมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดเพราะเพื่อจะให้แต่ละเพลงนั้น รักษาคุณค่าความหมายความงามของแต่ละเพลงเอาไว้ให้ครบถ้วน แล้วก็เน้นให้แต่ละเรื่องมันเด่นขึ้นและการทำเพลงให้มัน คมคายมากขึ้นไปเลยนะฮะก็เลยเล่าเรื่องเป็นแบบหลายๆเรื่องหลากหลายเรื่อง ซึ่งจะว่าไปแล้วก็มีหนังฝรั่งเรื่อง Love Actually ก็เป็นแรงบันดาลใจอีกอันหนึ่งที่ ผมมองว่ามันเป็นแพลตฟอร์มอะเป็นแพลตฟอร์มอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้เราเล่าแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ผมก็เลยศึกษาเชิงลึกเลยฮะของ Love Actually ว่าเขาเล่ายังไงแล้วก็โครงสร้างมันเป็นยังไง ผมจับเวลาละเอียดแล้วก็ดูความยาวแล้วดูการ ไล่ลำดับ แล้วทำให้พบว่าการทำงานแบบนี้มันเหมาะที่สุดแล้วก็ บทบาทที่สำคัญอีกบทบาทหนึ่งเลยคือคนตัดต่อฮะ คนตัดต่อจะเป็นคนเล่าเรื่องไงจะร้อยเรื่องไงสลับเรื่องไงเขาต้องดูทุกเรื่องแล้วก็ ต้องฟังเพลงทั้งหมดแล้วก็ ตัดมันด้วยอีกแบบหนึ่งเพราะว่าการตัดต่อนี้ปกติโดยหนังทั่วไปมันจะมีสคริปต์คุมการตัดไปแล้ว แต่เรื่องนี้ผมปล่อยเขาฟรีฮะแล้วเขาไล่ลำดับไปว่าจะตัดอะไร ครับ
ความง่ายจากการทำหนังรักเอ้ยทำหนังแอคชั่นมาทำหนังรักค่ะ
ง่ายง่ายมากครับมันพักผ่อนครับ มันพักผ่อนเลยมัน ผมถ่ายแอคชั่นบางทีฉากเดียวนะครับ10 กว่าวัน 10 วันถ้าผมถ่ายหนังเรื่องนี้จบมันรู้สึกว่ามัน จบแล้วเหรออะไรเงี้ยมันกำลังเพลิน ทุกวันฉากไหนที่วันไหนที่เรามีเพลงนะฮะถ่ายฉากเพลงเนี่ยเป็นวันที่จะมีความสุขมากๆแล้วก็พอเราก็ถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไม่รู้ตัวว่ามันหมดแล้วนะฮะ กำลังจะหาเรื่องถ่ายเพิ่มอยู่ <laughs>
เรื่องเพลง
ไม่ยากครับผมรักอยู่แล้วผมชอบอยู่แล้วผมสนใจอยู่แล้วแล้วผมก็ อยู่กับมันตลอดเวลาถ้าเรียกว่าไปทำการบ้านนะผมทำการบ้านแทบทุกวัน บางวันนี้ผม ขับรถวนอยู่ ใต้ทางด่วนแถวหน้าบ้านอ่ะวนจนหมดอัลบั้มอ่ะ จนกว่าจะเข้าบ้านบางที 2-3 รอบเลยนะเพื่อ เวลาอินนะเวลาอินเวลาจะรู้สึกว่ามันไอเดียกำลังมาก็มาเลยครับ
อะไรคือเสน่ห์ของหนังเรื่องนี้ที่พี่ปัดอยากนำเสนอ
เสน่ห์มันคือลูกทุ่งแหละฮะคือความลูกทุ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมถือว่า สังคมเรามันติดกันอะไรบางอย่างอ่ะอย่างที่บอกว่าบางทีบางคนฟังมันด้วยท่าทีที่แบบแปลกๆอ่ะบางคนต้องแอบฟังบางทีก็ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขาฟังอยู่อ่ะแต่ผมเชื่อได้เลยว่า จิตวิญญาณของคนไทยอ่ะเมื่อเพลงลูกทุ่งเมื่อเพลงขึ้นปั๊บเนี่ย มันมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าเพลงเร็วมันมาแน่ๆครับมาโดน เพราะนั้นเนี่ยคือเสน่ห์ของมัน
เป็นกับพี่น้อยบ้างนะคะออกตัวว่าไม่ค่อยถนัด เป็นยังไงบ้างคะพอได้มาเล่นเรื่องนี้
อ๋อ ก็ดีใจอะฮะที่ได้มีโอกาสเล่นหนังแบบสไตล์ feel good งั้นนะฮะ เพราะปกติน้อยก็มักจะเล่นหนังไปทางดราม่าหน่อยอย่างเงี้ยนะครับฮะแต่คราวนี้ได้มาเล่นหนังแบบ เกี่ยวกับความรักนะฮะเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งแล้วก็แบบเป็นหนัง feel good ผมก็สนุกฮะเหมือนที่พี่ปัดว่าพูดตะเกียนะฮะแบบเวลาเล่นหนังดราม่าบางทีมันต้องตื่นเช้ารู้ว่าเราจะต้องมาตะโกนมาร้องไห้แต่ว่าคราวนี้เราตื่นเช้าเพื่อมาสัมผัสกับเพลงลูกทุ่งนะฮะแล้วก็มายิ้มนะฮะครับครับ
เป็นนะคะ ดูบทแบบคำนิดๆ
ครับ ถามว่าอะไรนะครับ
ดูไม่ค่อยถนัดในสไตล์ลูกทุ่ง
อ๋อครับ
ถึงรับเล่นเรื่องนี้คะพี่เบน
ก็ ไม่ ด้วยบทนะครับเพราะว่าตัวบทมันคลิกมากเลยอะครับแล้วก็น่าสนใจแล้วก็ตัวผมเองก็ส่วนตัวก็อาจจะไม่ถนัดที่จะร้องลูกทุ่งแต่ว่าก็ผูกพัน ครับ
ไข่มุกไข่มุกดูเข้าทางที่สุด
อ๋อ ก็ดีใจค่ะที่ได้มาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ ก็เข้าทางมากๆ ก็ได้มา ส่งความสุขให้ทุกคนผ่านเสียงเพลงค่ะ
ค่ะก็ในเรื่องหนูไม่มีร้องเพลงค่ะ แต่หนูก็ชอบฟังเพลงลูกทุ่งมากๆเลยค่ะ แล้วยิ่งเห็นพี่ๆทุกคนเนี่ยร้องเพลงลูกทุ่งกันก็ชอบมากเลยค่ะ
นนท์ครับ
ดีใจครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมเลยครับที่เราได้มีโอกาสเล่นแล้วก็ต้องบอกเป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้ทำงานแรกก็ท้าทายเลยร้องไห้กระโดดตึกกันเลยครับซึ่ง ซึ่งมันก็มีในด้านของทั้งในส่วนของการร้องการแสดงด้วยครับ เราก็ค่อนข้างทำการบ้านหนัก แล้วก็พอได้มาฟังตัวต้นฉบับอย่างเงี้ยครับที่เราทำเสร็จกันไปแล้ว มันก็รู้สึกว่าเออมันดีจริง ๆ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเข้ามาชมกันเยอะๆครับ เพราะว่ามันเป็นละครที่หลาย ๆ คนทุกๆคนทุ่มเทกันมาก เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้ลองเข้ามาชมกันดูครับ มันเป็นละครเอ้ยมันเป็นภาพยนตร์ที่ดีเรื่องนึงครับ ครับผม ครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ